ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เปิดตัวคบกันมาได้สี่เดือนกว่าแล้วสำหรับเนเงินเจตรินศรีขันธ์และก็ครูเบียร์นุติยาดาวติ๊กต็อกคนดังแถมดีกรีความไม่มีแผ่วหลังจากทั้งคู่ขยับลงรูปและก็ข้อความสุดสวีทให้กับบรรดาแฟนคลับได้ชื่นอกชื่นใจกันแล้วล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกราดไม่ไหวเมื่อเนเงินและก็ครูเบียร์ต่างพร้อมใจกันปล่อยช็อตเด็ดลงใน ไอ จี Story กับภาพที่ทำให้ทั้งคู่กำลังจุ๊บกันใต้แสงพลุท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกพร้อมกับแปะอิโมจิหัวใจสีขาวและก็ดอกทานตะวันเรียกได้ว่าหวานสักราชใหม่กันเลยทีเดียว